White T-shirt print lady อุ้ยอันนี้ก็มีโอกาสเป็นสกรีนล้วนเหมือนกันนะ เพราะเขาบอกว่าปริ้นไงเธอ ว้ายน่ารักมาก
ของหนู Uniqlo collab ดิสนีย์ค่ะ
ของจิวไนกี้ค่ะ คุณแม่
โอ้ พี่จิวผ้าสะอาดเลย
ผ้าสะอาดมาก โอ้โหทำถึง
เฮ้ยลายสวยมากเลยอะเธอ Adidas collab ดิสนีย์ค่ะนี่
ทำถึงคุณแม่ อุ้ย อุ้ยสวยมากอุ้ยมันมีความขอบด้วยนะ
ลายใหม่มากเลยอะจริง
มีความไว้แม่ อันนี้จะเป็นยืดขาวผู้หญิงนะคะ
เอช แอนด์ เอ็ม แม่
เลิศไว้
อย่างสวยเธอแล้วคงคอมาแน่นค่ะ
เลิศ แม่สะอาดแบรนด์มาอุ้ยเธอเลิศ
ไซส์ดีด้วยจริง แม่แฮร์รี่พอตเตอร์ค่ะ
เออ
โอ้โห
อุ้ย
อันนี้ feel crop นี่
จริงมันมี crop มาด้วยนะเธออุ้ยนี่ Uniqlo อันนี้ Uniqlo ว้ายนะคะ
นี่
คุณแม่บอกแบ่งหน่อยค่ะว้ายนะคะคนแบ่งแค่เป็นลมแล้วนะคะวันนี้เปิดไปสี่รายการแบ่งหมดนะคะ คุณแม่
พี่เขากัดฟันข้างๆหนูแล้วนะแม่
เออเขาตบน้องแนนทำไงว้ายน้องแนนน่ารัก
น้องหมาเธอหมาอะไรนะหมาหูใหญ่นี่
นี่ ไม่ใช่
พันอะไรไม่รู้แต่สกรีนมาใหม่มากแล้วสกรีนแต่ละตัวมันสวยแม่
อันนี้ตัวอะไรนะ
ชินจังชินสเกะเออ
ชินจังแม่คือปกติเนี่ย ถ้าเราเอางานตรงงานจีนถ้าเป็นชินจังมันจะเป็นภาษาอังกฤษไง
อ่ะใช่
อ่านออกแต่อันนี้มันมาจากญี่ปุ่นคือเป็นเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยหนูอ่านไม่ออกนะคะคุณแม่หนูจะมั่วว่ามันเขียนว่าชินจังไม่ได้นะแม่นะเผื่อมันไม่ใช่เผื่อมันเขียนอย่างอื่นนะคะ
แล้วตัวไหนเป็นลิขสิทธิ์คือลิขสิทธิ์แท้เธอไม่แกง
จริงคือส่งตรงจากญี่ปุ่นนะแม่เป็นภาษาญี่ปุ่นเลยอะ
พี่เต๋เนี่ยอะไรเอเลเซ่เหรอ
สวยมากใช่ใช่เอลิส
เอเลสแม่นี่ที่เป็นแบรนด์ร่มอ่ะนี่
แบรนด์อิงค่ะ
เธอเอาอันนี้เชียร์แล้วก้อนใหม่มีน้อยค่ะ
แม่แก๊ปค่ะใหม่มากพี่วรพรเธอเอานี้ก็ได้นะเชื่อฉัน
โอ้โห
เชื่อฉัน
พี่ดู
เชื่อฉัน
ขาวมากเลยอ่ะเธอ
Black Number จิวให้เป็นเกรด A เลยความสะอาด แล้วก็เขามีลวดลายนะ
ลวดลายมาทำ
แม่ เนี่ย Uniqlo co กับโดเรมอนน่ารัก
อันนี้เจอตัวแล้วรีบยังเรียบตัว ปึ้ง
ไม่ยังยังไม่เจอตัวพื้นนะ
เออแม่ยังไม่เจอตัวพื้นเลยนะตั้งแต่กระพือมาแม่
น่าจะเป็นลายทั้งกระสอบเพราะเขาเขียนว่าปริ้น
อ่า
คุณแม่เขาไม่ได้เขียนแค่เสื้อยืดขาวเฉยๆเขาเขียนแบบเสื้อยืดขาวมีคำว่าปริ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออขอบมาเยอะนะ
แชมเปี้ยนค่ะ
พูม่าอันนี้น่าจะ co กับอะไรนะอ่ามินเนี่ยนค่ะ
มินเนี่ยนมินเนี่ยน โอ้ย
สวยมาก
ดิสนีย์ค่ะลิขสิทธิ์เธอ
แม่จัดได้จัด จัดได้จัดอุ้ยน่ารักฉันจะเอาผู้ชายไว้
นี่ พี่ผ้ายามไหน เอาเอาใครพี่นี่
เออหนูเอาด้วย บอกมาสิ
แบ่งนะคะ
นี่
Converse พี่
ทรง crop เนี่ยเขาเป็น crop แบบพอดีตัวขอบแบบว้าย
อ่ะใช่ โอ้ยน่ารักเธอ
เธอ ปึ้ง
เอา
ปึ้ง ตอนนี้ก้อนใหม่หมดไปแล้ว
ไว้แรงมาก
เหลือแต่ก้อนรีวิว ใครจะจัดร้อยโลนะแม่ เอาคิดไปคิดมาราคาพอๆกับจีนเลยนะ
อ่ะใช่
แม่ร้อยโลเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทลูกค้า
เอ อ
อุ้ยนะคะ
อันนี้ปักลูกพีชมาน่ารักมีใครอ่ะ
สวย คัดโคตรง่ายก้อนรีวิวลดสามร้อยก้อนนี้เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ
ราคาดีมาก
แม่ น่าจะเป็นสกรีนล้วนเลยแหละลูกค้านะคะ เพราะว่ายังไม่เจอผ้าพื้นใช่ไหมตอนนี้ ยังไม่มีใครเจอผ้าพื้นเลย
Uniqlo collab ดิสนีย์ค่ะ
Uniqlo อีกค่ะ แม่ อันนี้เหนือกว่าจีนคือ Uniqlo ออกเยอะแบรนด์ออกเยอะ
แบรนด์ออกชำ
เนี่ย
อย่างสวย
แม่จี อาร์ แอล ค่ะ เลิศ
โอ้โหแม่ดูลวดลายเขาลายเข้ามาใหม่ด้วยนะ
เลิศ เอาดอ
จี อาร์ แอล ค่ะ
พูม่า เอาลูกค้าเอาสิ เอาสิ ใครจะจัดก้อนนี้น้องแนนรหัสมา
แม่รหัสก้อนนี้ for fun สองสี่ค่ะ
ฟอฟันสองสี่ค่ะ จัดเลยเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบอันนี้แม่ตีไปเลยน่าจะสักหกร้อยห้าสิบตัว
จำนวนตัวเยอะนะ
หกร้อยห้าสิบตัวได้เลย แม่จ๋าอุ้ยสวย
นี่ โอ้โห ผ้าเยอะจริง
แม่อันนี้อันนี้มีเหลือแค่ก้อนนี้ก้อนเดียวไม่ได้แบ่งแล้วนะแม่นะ เดี๋ยวคนแพ็คอยู่สู่คิดนะคุณแม่
ลิขสิทธิ์การ์ตูนของเขา
เหลือแต่ร่างวิญญาณหายไปแล้วแม่ Uniqlo ค่ะ
เฮ้ยเขาเอฟมาเยอะอะ
คุณแม่
ขอบคุณค่ะ
เออ co กับอะไรไม่รู้นะคะเดี๋ยวเก็บเลย สวยมาก
โอ้โห
มาทำรีวิวไว้เวลาลูกค้าขอดูรีวิวจูจะได้ส่งรีวิวให้ลูกค้าดูเนาะแม่เนาะ
จี ยู ค่ะ
สวยมากแบรนด์เยอะค่ะ ขายง่ายแน่นอนบอกเลยแบบเนี้ย แม่ เนี่ยคือหยิบมาแบบมีสกรีนมีลวดลายหมดเลยนะ คุณแม่จ๋าเนี่ยแม่ดูดิหยิบมาได้ดิสนีย์อ่ะเธอ
นี่ ใส่มัน
เลิศเออเอออะไรนะแม่เพลย์บอยคุณแม่มันจึ้งไหม
แม่อันนี้กุชชี่ค่ะนี่
Gucci belt เหรอ
มีป้ายข้างนะพี่จิวเออรถนะ
เออ
นี่เก็บนะแม่นี่
เยอะมากเธอวิผ้าสะอาดมาก จริง
แม่ดูชั้นผ้าเขานี่ ผ้ามาใหม่มากเลยอะคอมันไม่เปื่อยอะไรเลยอะแม่นี่
แทบไม่ต้องคัดทิ้งบอกเลย ป้ายฟูจิ คุณแม่พี่เชียร์งานญี่ปุ่นเลย